สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีนะคะจะมาเล่าความลับใน มิกซ์ไนน์ พลัส ให้ได้ฟังกันค่ะ เพราะหลาย ๆ ท่านก็สงสัยทำไมเวลาทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มิกซ์ไนน์ พลัส ตัวนี้แล้ว อาการเจ็บป่วยจึงทุเลาลงอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยววันนี้มีนจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มิกซ์ไนน์ พลัส ตัวนี้มีส่วนผสมของสารสกัดสำคัญดังนี้ค่ะ สารเคอร์คูมินอยด์หรือเคอร์คูมินในขมิ้นชันค่ะ ว่านชักมดลูกที่สกัดด้วยอุณหภูมิ สองร้อยสี่สิบ องศา จึงได้สารสำคัญและใช้สารสกัดพิเพอรีนในพริกไทย เป็นตัวนำสารเคอร์คูมินเข้าสู่ร่างกายภายใน สี่สิบห้า นาทีค่ะ ซึ่งสารสำคัญเหล่านี้จะช่วยลดการหดตัวเกร็งของกล้ามเนื้อเรียบ หลอดลมกรดไหลย้อนทันที ทั้งนี้แหละค่ะจึงทำให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นทันที และก็ยังมีสารพิเพอรีนในพริกไทย ซึ่งมีสารอัลคาลอยด์ที่จะช่วยรักษาและป้องกันโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้ สารซิเนออลยูจินอลในข่ามีฤทธิ์ช่วยลดการบีบตัวในลำไส้ ขับลม ยับยั้งการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร รวมถึงยับยั้งอาการอุจจาระร่วง และฆ่าเชื้อมะเร็งในปอดและลำไส้ สารอะซิโตนในขิงมีฤทธิ์ขับน้ำดี ช่วยย่อยอาหาร และลดการอักเสบของกระเพาะอาหารค่ะ รวมถึงยับยั้งอาการอุจจาระร่วง และฆ่าเชื้อมะเร็งในปอดและลำไส้
สารพีโนโตรบินและสารแพนดูราทินเอ
ใน
กระชายขาว
ซึ่งจากงานวิจัยพบว่าสารสกัดจากกระชายขาวสามารถช่วยยับยั้งเชื้อไวรัส และเสริมสร้างภูมิต้านทานได้
ในหัวหอมแดงมีเปปไทด์โปรตีนช่วยเสริมภูมิต้านทาน สารโพลิฟีนอลลดระดับน้ำตาลในเลือด สารคลอซิทีนช่วยลดอาการซึมเศร้า กังวล สารแอนตี้ออกซิเดนช่วยลดการอักเสบ วิตามินเอบำรุงสายตา กรดอัลฟาไลโปอิกที่เกิดจากน้ำมันมะพร้าวผสมกับกระเทียม จะช่วยรักษาโรคปลายประสาทอักเสบจากเบาหวาน และละลายลิ่มเลือด ลดความดันโลหิตสูง ลดความอ้วน สารไลโคปีนจากมะเขือเทศจะเป็นสารประกอบในกลุ่มแคโรทีนอยด์บำรุงผิวสายตาช่วยย่อยอาหาร
สารเบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน ซี และวิตามิน อี รวมไปถึงธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก
สารฟอลคารินอลจากแครอทซึ่งช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็งแคปไซซินในพริกช่วยยับยั้งการหดตัวของหลอดเลือดช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว
สาร ช่วยละลายลิ่มเลือดไม่ให้ก่อตัวเป็นก้อนและเกิดการอุดตัน และลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือดค่ะ
โกจิเบอร์รี่มีวิตามินซี ไฟเบอร์ ธาตุเหล็ก วิตามินเอ ซิงค์ สารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ
และกรดอะมิโนจำเป็นถึง แปด ชนิดที่ร่างกายไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ได้ ทั้งนี้จึงทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนั่นเองค่ะ คลอโรฟิลล์ประกอบไปด้วยอาหารหลากหลายชนิด อย่างวิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ และมีสรรพคุณในการล้างสารพิษในร่างกาย พร้อมทั้งต้านการอักเสบ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หายสงสัยกันหรือยัง ว่าทำไมเวลาทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มิกซ์ไนน์ พลัส ตัวนี้ จึงหายจากอาการเจ็บป่วยได้ ก็เพราะว่าตัวนี้เป็นสุดยอดสารอาหารที่หาได้ในครัวของเรา รับประทานครั้งละ สองถึงสาม แคปซูล เช้าและก่อนนอน เท่านี้เลยค่ะทุกคน ก็จะกลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเหมือนเดิม เรื่องสุขภาพร่างกายไว้ใจ มิกซ์ไนน์ พลัส เลยค่ะ